ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนครับมื้อนี้กะ เหมือนเดิมเช่นเคยครับมาเล่นกับอาจารย์ใหญ่กะบ่ได้มามือเปล่าหรอกครับผมมีแนวมาฝากครับ กะมาเบิ่งนกนำคุณพ่อแล้วครับผมช่วงนี้กะ ยังมาครับผมช่วงนี้เป็นช่วงที่ ต่างคนก็ต่างมีภารกิจคุณพ่อกะ ไปรับจ้างแน่แต่ว่ามื้อนี้หยุดว่าซั่นวะ
อืม
ก็เลยนี่ครับมาเบิ่งนก
พี่น้องบ่มี
นำอาจารย์ใหญ่เฮานี่ละ
เดี๋ยวสิเอามาให้ชม เดี๋ยวเด้อมีอยู่สามตัว
มีอยู่3ตัวว่าซั่นว่า3ตัวนี้เตี่ยบ่แม่นบ่
บ่
เตี่ย <laughs> บ่ซ่า
ตัวที่แบ่ง
มีอยู่3ตัวว่าซั่นสิเอามาให้เบิ่ง กะ นี่ครับผมก็ได้อาหารแล้วครับมาให้คุณพ่อ2โล2กิโล นี่น่าจะเป็นนกไม้แหละครับเนี่ย ได้ขังรวมกันอยู่เนี่ย
เดี๋ยวสิให้ไทยทำให้เบิ่ง มีสามตัวละเดี๋ยวสิ
ยังนี่เอามาแล้วเดี๋ยวทักทายสวัสดีกันก่อนครับผม
ให้ สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยตอนเย็น
พบกันตอนเย็นครับเมื่อเนี่ย
มื้อ นี้พ่อจิมที่เอาของดีมาโชว์ มาคันมันผู้ใดสนใจก็ หยิบแบ่งให้ FC หรือว่าอาจารย์หลายๆท่านเอาไปเล่น ราคาถูกๆของดี
เอาไปไว้ก่อนเอาไว้นี่ก่อนของฝากนะเนาะ
นี่ครับ ของฝากมั้งนี่ครับเอาของดีไปเล่นเนี่ย
เอาของดีไปเล่นแน่มาท่านเอาเดี๋ยวครับเดี๋ยวก็รอเบิ่งน้ำคุณพ่อครับบัดเนี่ย มาแล้ว
บ่ให้มันเห็นกัน อันนี้ก็คือ
มาแล้วหนึ่งตัวตัวนี้ตัวใดเนี่ย
ตัวนี้เจ้าอ่างมาจากไอ้ กรุงเทพไป พุทธมณฑลสายสาม เฉลยนกปลา
โอ้เฉล
เฉลยนกปลาละ
ยนกตัวได้มาแต่อันพุทธมณฑลสาย3เจ้าอ่างว่าซั่นว่าเอามันจะอ่างบ่ มันอ่างแบบใด กล้องบ่โฟกัสปานใดครับ
อันนี้เจ้าหลิวใหญ่
ตัวนี้เจ้าลิ้ว
เจ้าหลิวใหญ่ หลิวบ้า หลิวบ้าตั้งฉายาให้เจ้าหลิวบ้า ตัน 100%
หลิ่วตันครับเนี่ย หลิ่วตันตัวเก่าตัวเดิมดังเดิมอยู่ตะนี่นะครับผม นี่ ครับ เจ้าหลิว
มาเล 75 มันเห็นบ่ได้
ตัวนี้คือได้อยู่ในเพนียด
ตัวนี้
ลูกเคิงดิ
ลูกครึ่งมาเล 75 มาถึง 80
<laughs> เนี่ย
แม่มันบักกัน แม่มันก็นกในค่ายเขา พ่อมันมาจากกรุงเทพ เจ้านินจามหาโหดพ่อมันน่ะ อ้าว จัดให้อาจารย์หลายๆท่านเบิ่ง ว่าตัวใดจะเก๋ากว่ากัน ว่าตัวนี้จะตื่นกล้อง นี่ตัวนี้เจ้าอ่าง
มันคือบ่อ่างครับพ่อ
อ่างเป็นบางคำ
ผมมีอ่างในลังเทียลังเทียกับว่าอ่างมันเถอะ สู่นกดีอยู่
มัน คืออยากอ้างก็อ้างเถอะ
โอ้ ครับผม
หมูสดๆมา
มีทั้งนกทั้งหมูแหละครับเฮามาเนี่ยหมูสดๆก็มีครับผม พอกินแบ่งนกครับผม ทีเด็ดอาจารย์ไง ท่านฝึกจักเทียไปก็
เอาขึ้นต้นไม้ แต่ว่าบ่ทันใส่เพนียด
โอ้เอาตัวตุ้ม
เอาห้อยต้นไม้ รู้สึกว่าลงมาก็ประมาณ 3 นาที 3 นาทีจัด แต่ว่า เพียงแต่ว่าบ่ทันใส่เพนียด
เออ
นกได้ 9 เดือน
โอ้
นกได้ 9 เดือน ได้มาจากพุทธมณฑลสาย 3
ครับ เดี๋ยวจังว่ากันครับผม
ยก
อืม
ทีเด็ดในค่าย <laughs>
มีสามตัวต้องมีนะครับ
ทำนี่แหละที่ว่า
ตัวนี้ตัวแม่มันเป็นมาเล
แม่เป็นมาลี
พอมันก็เป็นสาย ต่อดินแน่มาเลแน่เครื่องหนึ่ง พอมันน่ะพอมันเป็นลูกผสมแล้วละ พอมันเป็นลูกผสมครับแต่ว่าแม่มันเป็นไอ้ลูกสาวเจ้าบองหลาเฮา แม่นบ่พอ
แม่น
แม่นเด้เนาะ
แม่นลูกสาวเจ้าของหลา
ถ้าจำบ่ผิดอ่ะ นี่
รู้ดัน
ลูกผสมเป็นลูกผสมก็เอาไป คุณพ่อเราฝึกเพนียดครับเราฝึกใส่เพนียดแต่ว่า นกแบบนี้นี่ผูกขาก็ได้ฝึกผูกขาก็ได้พูดถึงว่า
มันบ่มีสั้นใส่
คุณพ่อบ่มีสารใส่ว่าซั่นแต่ว่าผมมีเสียกให้เราอยู่
มันสั้นหาบ่ได้มันแพง
นี่เจ้าหลิว หลิวตัวเก่าตัวเดิมตะกี้นั่นนะ นี่ ตัวนี้ก็มีอ่างแน่ลางเทียก็บ่อ่างว่าซั่นว่าคือมันคืออยากอ่างมันก็อ่างคุณพ่อว่า
มัน
ลางเทียมันก็บ่
บางทีมันกลางตลอด
บางทีก็อ่างไปหลายคำอยู่ว่าซั่นว่าบางทีก็บ่อ่าง นี่ครับ
เรียนได้หลายอย่าง
นกได้มาจากกรุงเทพพุทธมณฑลสาย3ว่าซั่นว่าตอนคุณพ่อไปเฮ็ดงาน
ไปข้านไปต่อแล้วมัน
ก็อายุกงก็ 9 เดือนแล้วล่ะแม่นบ่พ่อ
แม่นเข้าเรียน
นี่แหละครับผมก็ดูดันดีอยู่เนี่ยเบิ่งลักษณะนะพ่อน่ะพ่อน่ะมันอยากตีเขาเอาออกพอเอาออกมันตีกันเอาออกก่อนเบิ่งทีละตัวบัดเนี่ย เอาห่างๆกันก่อนเดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดแต่ละตัวเบิ่งให้แต่มี อาจารย์มีคุณพ่อเพิ่นมักนำเนาะเมื่อกี้ก็ รถขายหมูเพิ่นก็ไปแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยว กล้องบ่โฟกัสปานใดครับ ตัวนี้เจ้าหลิว ตัวนี้เป็นนกไม้บ่ทันได้ฮอดขวบแต่ว่ามันหังสูดีคุณพ่อว่า
มันจัดดี
บ่ทันฝึกครับเพราะว่าคุณพ่อว่า รอให้ฮอดขวบก่อน พอสิฝึกโอ้แตกหมดงามครับผมอยู่ปีก นี่ครับ
เก่ง ที่แรกไปต่อก็บ่รู้ว่ามันจะเก่งดอกมันมาถือเลี้ยวโพด ต่อได้ทั้งเสาไฟ
โอ้นกเป็นนกเฉลย
ได้ อ
เฉลยได้อยู่เสาไฟว่าซั่นว่า
ยู่ในตลาดกลางเสาไฟ
นกอยู่ตลาด
หมายว่าอยู่ในตลาดนะไป
ตัวเนี้ย
มองหันเขาอ่อน เป็นตลาดนัดนะบัดนี้มื้อนั้นมันบ่มีตลาดนัด มันมีเสาไฟอยู่ข้างๆก็เลยไปใช้ มันอยู่น้ำคน
นกตลาดนกตลาดครับนกในเมืองสายเมืองเนาะเอาไว้ง่ายซะสายเมือง
ก้อนปลาลอยนะ
เป็นนก นี่ครับ นี่แตกหมดงามดีอยู่ครับผม นี่ กระสูนกดีเลยแหละครับผมตามที่เขาเห็น สูดีแน่นอน นี่ ตัวนี้ก็เก๋าแล้วละพูดถึงว่านะ
เขาแล้วละเจ้าหลิวได้3 ปีกว่าแล้วละ ตัวนี้สวนขวบ ตัวน้อย
นี่เป็นนกน้อยที่ว่า
น้อยสวนขวบ
พ่อสันให้มาเป็นลูกโทนเป็นบ่ที่แรกอ่ะ
แม่นลูกโทน
เป็นลูกโทน
บ่คิดว่าจะเป็นตัวผู้ซ้ำ
นี่ครับ
ลูกโทน
เอาผ้าห่อมันก็คันตัวเนี่ยบ่ได้นั่นเลย
บ่ได้ย่าน
มึนละ
เพราะมันพุ้นแล้ว
เอาพูดถึงว่าผูกขาก็ได้เด้เนาะพ่อเนาะนกตัวเนี่ยคิดว่าเนี่ยเพราะว่า
ได้ แต่ว่ามันบ่มีสั้น
คุณพ่อเราบ่มีชั้น คันมีชั้นใส่ก็สินั่นอยู่
มันบ่มีสั้นใส่
นี่นะครับ เอาบังไว้ก่อนเบิ่ง นี่ มันเป็นนกลูกโทนว่าท่านมา พ่อสันให้มาพ่อสันเป็นคนเพาะ
เพราะสันให้มา นกค่ายบุรีรัมย์
นี่ครับ อ่ะครับผมก็ มี3ตัวที่ว่าจะแบ่งอ่ะราคาใดพอตัวนั้นขันได้แบ่งอ่ะ ตัวนั้นอ่ะเอามาเบิ่งจับมาจับตุ่มยกขึ้นตัวนั้นละ สมมติว่าคันมีผู้มักน้ำอ่ะ
ตัวนี้ทั้งห้าอาจารย์หลายๆท่านหรือว่า คือว่าที่หลายๆท่านต้องการอยากเอาไปเล่น คือว่าพร้อมส่ง เอา1,000พร้อมส่ง
ตัวเนี่ย
พร้อมส่ง คือว่า เอาง่ายๆว่า
นกเก้าเดียน นกเก้าเดียนต้องบอกรายละเอียดพร้อมบ่เคยเข้าพะเนียด
นกเก้าเดือน บ่เคยเข้าพะเนียด
นกเก้าเดียนบ่เคยเข้าพะเนียด
บ่เคยเข้าพะเนียด แล้ววันนี้คือว่า เอาง่ายๆว่า500นั่นเป็นค่าส่ง มื้อนี้500นั่นเป็นขอข้าวหัวอาหาร
โอ้เอา
คือว่าบ่แม่นซื้อบ่แม่นขายกันแบบว่าอยากให้อาจารย์หลายๆท่านเอาไปเล่นลองเบิ่งคือว่า FC เพิ่นต้องการว่าอยากได้ลูกทุ่ง แบบนกฟ้าลอยไปเล่นลองเบิ่งสินะ เนาะ
มันได้มาแต่พุทธมณฑลสาย3เนาะ
แม่น
เป็นนกปลาลอยแล้วต่อได้อยู่สายไฟหม่องตลาด
มันมีดีของมันนึงบางทีมันก็อ้างตลอด บางทีก็อ้างที่อ้างหา
บางทีก็บ่มี
บางทีก็บ่มีมันมีหลายๆจะขั้นตอนเสียงกลางก็หาไง
เอาบัดนี้ตัวนี้บัดนี้
เดียว
ตัวนี้เด้
ตัวนี้เจ้าหลิว เจ้าหลิวนี่พร้อมส่ง 2,500 พร้อมส่งเจ้าหลิว
2,500 หลิ่วตันเนาะ
หลิ่วตันถ้าว่าตันคืนได้ หลิ่วตันแต่ว่าความหมานนั่น
นี่
บ่รับประกันเจ้าเอง
<laughs>
นั่นเนาะแต่ว่าราคานี้บ่รับส่งคืน แต่ว่าหมานบ่หมานนั่นบ่ฮู้ เพราะว่าไปซื้อเขามาก็ ราคา 2,000 ไปซื้อเขามานั่นสองใบเท้า
อันนี้ อันนี้ ขายพอว่าหยังมาที่ราคานี่ว่ามันเป็นหลิ่วตัน
มันเป็นหลิ่วตัน
แต่ว่าหมันบ่หมันเขาบ่ได้รับประกันตัวเนี่ยโอ้
บ่หมานบ่หมานบ่ฮู้แต่ว่าคือว่า2,500พร้อมส่งนี่คือว่าขอเอาแต่ทุนคืนอัน500นั่นขอให้ FC คือว่าอาจารย์หลายๆท่าน เอาไปเป็นค่าส่ง มันต่อ
เอา อีกตัวนี้บัดเนี่ย
นี่ตัวนี้ ลูกเพาะจะแพงจังน้อย ลูกเพาะนี่แพงจังน้อย ครับพูดถึงว่าแพงกับบ่แพงเกิน กับเพราะคันมันจังไปซื้อของเพิ่นกับเพราะซื้อเพราะขายตัวนี้ ถ้าซื้อตามราคาก็ 2,500 พร้อมส่ง ไปไล่สวนเอาเอง
โอ้
สิผูกขา
สิผูกขาก็ได้สิฝึกเพนียดก็ได้
สิใช้เพนียดก็ได้
ตัวนี้ 2,500
เพราะว่าทดสอบได้แม่นยำแล้วว่า เอาขึ้นเพนียดห้อยทั้งเสาไฟกับขันแล้ว เอาขึ้นต้นไม้กับขันแล้ว เอาใช้เพนียดวางดินกับขันแล้ว แต่ว่าบ่ทันผูกขา
ใส่เอามาคู่กันอีกวะ เดี๋ยว ตัวนี้เท่าไหร่ก็ 2,500
2,500 พร้อมส่ง
ตัวนี้เด้
ตัวนี้ก็ 2,500 พร้อมส่ง
ตัวนี้ 2,500 พร้อมส่ง
แต่ว่าซื้อมานั่น 2,000 นั่นละแต่ว่าค่าส่งนั่นออกเองขอจะทุนขึ้น ไอ้ตัวนี้ซื้ออันนี้ตัวนี้ต่อเอาเอง ตัวนี้ต่อเอาเองเนี่ยเลี้ยงได้8 เดือน9 เดือน
เป็นนกอายุกง9 เดือนเนาะ
ใช่ใช่9 เดือน
แต่ตัวนี้ก็1,000พร้อมส่ง
พร้อมส่ง
มี3ตัวนี่นะครับผมที่สิแบ่ง อาจารย์ใหญ่เราก็ ยังว่าเนาะ
มันบ่ค่อยได้ต่อ ก็ง่ายว่าพอมีของดีก็อยากให้ FC ไปเล่นหรือว่าให้อาจารย์หลายๆท่านเอาไปเล่นลองเบิ่งนี่นะ เพิ่นบ่มีนะเพิ่นอยากได้
ครับผมก็มี
ถ้าว่ามันถือมันแพงใดก็ทักมา ถ้าว่าโอ้คือพอจิมคือขายแพงแท้ พอจิมคือขายถือแค่ก็ทักมา คือว่าคุยกันได้พร้อมที่คุยได้เนาะ
ไปเอาไปก็รถนี่ครับ มี3ตัวครับผม ก็ มีแบงอยู่ว่าสันว่า นี่ครับก็มีราคา1ใบเทาพร้อมส่งกับราคานกกระหาใบแดงนะครับตัวเมื่อกี้ นี่ก็2เทา5แดงตัวนี้ก็2เทา5แดงนะครับเนาะก็ราคาก็ประมาณนี้ว่าตัวนี้ว่าหลิ่วตันว่าสั่นว่า เป็นนกหลิ่วตันหายากแน่จังน้อยนะครับเนาะก็แบ่งราคานี่ละ คันมักถือใจยังไงก็ติดต่อสอบถามมาครับผมเบอร์ผมก็อยู่ใต้คลิปคือเก่านี่ละ นี่ คู่กันนี่แหละครับผม สู้ดีแหละครับผมตัวนี้ก็เป็นนกน้อยแต่ว่ามันก็สู้แล้วล่ะ
ยอดนักเลงละ กาสู้กาสน
นี่นะครับ นี่ตัวนี้ก็ หลิ่วตันป่าร้อย เป็นสายเพนียด แต่ว่านกบ่ค่อยได้ต่อ
โอ้ หลายเดือนแล้ว
แม่นบ่
5 เดือนแล้ว
โอ้ เราบ่ได้ต่อจักเทื่อครับผม
5 เดือน 6 เดือน ตั้งแต่ปีใหม่พุ้นน่ะ ไปเฮ็ดงานกลับมาก็บ่ได้เล่นเลย นี่ก็มาเฮ็ดเวียกอยู่นำบ้าน เราก็บ่ค่อยได้ออก
อ่ะ นี่แหละก็มีมาให้เอฟซีเบิ่งมื้อนี้ก็มีสามตัวส่ำนี้เนาะ
เออ มีละที่ว่ามีเด็ดๆ แต่ว่าหมู่บ่เด็ดก็หลายตัวอยู่ แต่ว่ามันบ่ถึงขั้นว่า 150 แค่ 100 เปอร์เซ็นต์ ถึง 200 หรือ 150 เด็ด
โอ้
เด็ดกว่านี้ก็มีอยู่ แต่ว่ามันอายุบ่ทันได้เนาะ
อันนี้คือ
อายุยังไม่ถึง
อันนี้คือมีแต่แบบ 200 เปอร์เซ็นต์เลยว่าซั่น
ว่าเกรดเอแล้วละ
เออ โอ้ เกรดเอ หมู่เกรดบีนี่บ่ทันให้เบิ่งดอกเนาะ เออ เอา ครับผม กะ อ่ะ มื้อนี้กะแวะมาเล่นนำอาจารย์ใหญ่กันเนี่ยครับผม ได้ของฝากมาให้พร้อม 2 กิโล
นี่
เออ
นี่ละ
นกเอามาถิ่มไว้นี่หลายตัวครับผม อันหมู่ไปต่อมา อันกับคุณพ่อผมก็เอาไว้นี่ทุกตัวเลย เพราะว่าบ่ได้เอา บ่ได้เอากลับไปอัน
ทำไว้พี่น้อง
ไว้บ้าน
ถ้ามันตัวใดมันดีก็เอาไว้ให้พี่น้องเล่น ไว้ให้เอฟซี หรือว่าอาจารย์หลายๆ ท่านเอาไปต่อ
ได้มาหลายๆ นี่ท่านผ่านจากตัวไปเนี่ยพ่อ มีได้ยินเสียงไปหมู่เฮาต่อมาได้หลายๆ นะ
หมู่เฮามาทำไว้นี่ มีแต่นกเกรดเอ มีแต่เสียงดีๆ แต่ว่าถามว่าผ่านลักตัวไป บ่ทันผ่าน
<laughs> บ่ทันได้ผ่านเลย
บ่ทันผ่านลักตัว
ท่าน แต่ว่าท่านได้ยินเสียงแน่ไปเดี๋ยวเนี่ย
บ่ได้ยินเสียง
บ่ทันขันพร้อม
บ่ทันขัน อายุมันก็บ่ทันหลาย อายุมันก็ประมาณเดือนกว่า 2 เดือน ที่เฮาได้มา แต่ว่าปกติคันสิโตมันเก่ง อาทิตย์เดียวมันก็ผ่าน หรือว่าเดือนหนึ่งก็ผ่านแล้ว
เออ
นี่อาจจะบ่ถืกดอนมัน
ให้โอกาสอีกก่อนเนาะ
ให้โอกาสเราอีกสักประมาณ 2 เดือน
เออ คันบ่ขันก็ปล่อย
ถ้า 2 เดือนบ่ขาย บ่ขาย บ่ซื้อ บ่หยัง บ่ขันนี่ก็คือปล่อย เข้าหม่องเก่ามัน
โอ้ เท่านั้นละ
หม่องเก่า 2 เดือนคือว่าคุณไม่ขัน เออ คุณดิ้นก็ไปอยู่ที่เก่า
ปล่อย
ปล่อยบ่ฆ่า
เออ เอาครับ
คือบ่ง่ายบ่กิน
เออ
เนาะ
เอา
คือว่าปล่อยให้เขาคืนธรรมชาติ ให้มันไปออกแม่แพร่ลูกอีก เขาก็จะได้สนุกต่ออีก
อ่ะ นี่แหละครับ
มีนกต่ออีก
ประมาณนี้แหละครับผม กะ อ่ะ ไว้ประมาณนี้แหละครับ กะสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เลยนะครับ กะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับ สิได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องของเขามาฝากพี่ฝากน้อง ฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนเข้ามานี้ครับ อาจารย์ใหญ่พ่อจิมขอลาไปก่อนนะ คุณพ่อสวัสดีครับผม